นี่คือหมากกลิ้งนะครับหมากกลิ้ง เป็นพืชน้ำมัน ชนิดหนึ่ง เป็นพืชเถาพันปีนะครับนี่คือเถาที่ปลูก2 ปีนะครับก็ออกลูก ให้เราได้เชยชมแล้วนะครับสำหรับหมากกลิ้ง เป็นพืชน้ำมันบนดินอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีน้ำมันในตัวจำนวนมาก ปริมาณน้ำมันเปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง สูงกว่าพืชชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมัน มะยาวหินหรือสบู่ดำนะครับแพ้ตัวนี้หมดเพราะว่าลูกมันใหญ่นะครับ หมากกลิ้งนะครับลักษณะของมันมันจะสีเขียวกลมๆนะครับ สีเขียวกลมๆนี่ยังไม่แก่นะครับอันนี้แก่แล้วอันนี้แก่แล้วนะครับ ถ้าแก่อย่างนี้คือสามารถเก็บ แล้วก็ผ่าเอา เม็ดมันไปบีบน้ำมันได้ นะครับอีกส่วนหนึ่ง คือ บริเวณเนี้ยมันจะขมมากนะครับขมยิ่งกว่าสะเดาอีกนะครับ ถ้าเราเอาไปหมักทำน้ำหมักนะครับ แล้วก็พ่นไล่แมลงได้อย่างดีนะครับตัวนี้หมากกลิ้งที่มีรสชาติที่ขมมากเลยนะครับของพืช มหัศจรรย์ เถาพันปีนะครับ ปลูกแล้วไม่มีตาย เถาจะโตขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเถามันนะครับอันนี้ใบครับใบ อันนี้ใบหมากกลิ้งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแฉก นะครับ สนใจติดต่อที่ธนาพฤกษ์ เมืองน่านได้นะครับสนใจเรื่องหมากกลิ้ง 082 180 4928